เด็กรุ่นใหม่นี่คือ hype กันมากเลยกับคุณอาเรียว่าวอีสานวะอันนี้
ไอ้วาวอีสาน
<laughs>
เจ้าคนใสดี
คุณอาเรียโต๊ะข้างๆพูดรัสเซียหวานใส่ซะหัวใจจะวาย เป็นเมะที่สร้างมาจาก light novel แนว romantic comedy ที่แต่งโดยอาจารย์ซันซันซันนะ แล้วก็วาดโดยอาจารย์ซาโฮเทนามาจิ ฝั่ง light novel ก็จะวาดโดยอาจารย์โมโมโกะนั่นเอง แอล ซี Phoenix เจ้าเก่า อนิเมะเนี่ยผลิตโดยสตูดิโอโดกะโคโบนะ เรื่องย่อคร่าวๆเนี่ยก็จะเล่าเกี่ยวกับนางเอกของเรานะ น้องอาเรียนะ เป็นมัธยมปลายนะ ชาวรัสเซียที่อยู่ในญี่ปุ่น ภายนอกจะดูเป็นแบบว่าผู้หญิง perfect เชิดเชิดยิงๆแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นคนที่แอบชอบพระเอกที่อยู่โต๊ะข้างๆนะคือชื่อคุเซมาซาจิกะที่ดูเป็นชายธรรมดาธรรมดาทำตัวเรื่อยๆนะคือกิมมิคของเรื่องนี้มันคือนางเอกจะพูดเป็นภาษารัสเซียแบบพูดลอยๆแบบว่าน่ารักจังเลยเป็นภาษารัสเซียแล้วพระเอกก็จะเป็นคนที่จริงๆแล้วฟังภาษารัสเซียออกเพราะว่าเขาเคยมีเพื่อนเป็นเด็กรัสเซียแต่ไม่ได้บอกนางเอกเพราะว่ากลัวว่านางเอกจะเขินจริงๆอ่ะโครงเรื่องมีแค่นี้เลยที่เหลือก็คือเป็นเรื่อง moment แล้วผมเนี่ยเห็นเรื่องนี้เนี่ยมาตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มี แอล ซี ในไทยผมสิงอยู่ในกลุ่มคุยเฟื่องไงเรื่อง light novel มีคนโพสต์ตลอดในช่วงนั้นคือแบบโพสต์บ่อยมากจนแบบเอออยากรู้ว่ามันเป็นยังไงนกย่างเขาแบบ แอล ซี เข้ามาก็รู้สึกเออเป็นหนึ่งในอนิเมะ rom-com ที่เพลินๆดีนะฮะแล้วก็สตูดิโอนี้ก็ทำออกมาได้โอเคนะลายเส้นก็น่ารักดีในไทยตอนนี้ก็ยังดูได้อยู่ทางแบบ Bilibili Netflix ก็มีละมั้ง Ani-One เนี่ยมีพากย์ไทยด้วยถ้าใครสนใจ